หันธรรมยังกรณียเมตตปริตังภนามะเส กรณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโก อุโชจะสุหุโช จะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลละหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาภคาโภกุเลสุอนันโนเกโทนะจะกุฏทังสมาจาริกินจิเยนวินโยปะเรอุปวัเทยุงสุขิโน วาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวา นวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัจฉิมาราสกาอนุกทูลาทิทาวาเยจะอทิทาเยจะทุเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิกุเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานัญญมัญญาสทุขมิเชยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวัมปิสาภภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยพรัมมเมตังวิหารังอิทธมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุคาภเสยังปุณเรติติ